สวัสดีทุกคน พวกเธอ ไอ้พวกที่ปากหอยปากปูไอ้พวกปากไม่ยั้งคิดเนี่ยไอ้พวกที่ปากไม่รู้จักความมั่งคั่งแล้วก็ความมั่นคงเนี่ยมึงหยุดพูดก่อนสักแป๊บหนึ่งไอ้พวกนักวิชาการนักวิชาเกินไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆ ที่ไม่มีความรักชาติเนี่ยมึงหยุดพูดก่อนมึงหยุดพูดก่อนกูขอพูดแป๊บหนึ่งคือการสนับสนุนทหารเนี่ยไม่เท่ากับการสนับสนุนสงครามนะเว้ยมึงเข้าใจที่พูดนี้ป่ะอีควายแม่งไวรัลอยู่ได้ไม่มีใครทำให้เกิดอยากไม่มีใครอยากจะไปสู้รบไม่มีใครอยากจะทำให้เกิดสงครามถ้าเกิดความสูญเสียทุก ๆ ฝ่ายแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ประชาชนนู่นนี่นั่นต่างๆเฮ้ยมึงฟัง พี่น้องประชาชนตามตะเข็บชายแดนไม่มีใครเขาบ่นเลย แต่ขณะเดียวกันไม่มีใครเนี่ยเขาอยากจะให้ใครตุยไม่มีใครเขาอยากจะให้เกิดสงครามหรอกอีควาย แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นมาตรการ 1 2 3 4 เพื่อที่จะต้องปรามประเทศข้างบ้านของเรา มึงเข้าใจที่พูดนี้ไหมการสนับสนุนทหารไม่ว่าจะเป็นยางรถยางเรือ ไม่ว่าจะเป็นส่งเสบียงเลียงผาอะไรต่างๆ ขึ้นไปที่กองทัพเนี่ยไม่ได้หมายความมันเป็นการแสดงน้ำใจเป็นการแสดงความสามัคคี มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแสดงความสมัครสมานสามัคคีกันไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามแต่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเราสงบเราก็ตีกัน เวลาประเทศเราสงบเดี๋ยวมึงค่อยมาตีกับกู แต่ตอนนี้มึงกับกูต้องสามัคคีกันก่อนมึงเข้าใจไหมไอ้ควาย มีนักวิชากงวิชาการนักวิชาเกินอะไรพวกนั้นเนี่ยมึงหยุดได้แล้วเสื้อเหลืองเสื้อเขียวเสื้อแดงเสื้อหาอะไรก็ตามแต่พวกมึงหยุดมึงก็จะมึงหยุดเดี๋ยวตอนประเทศเราสงบเนี่ยเดี๋ยวมึงกับกูค่อยมาตีกันเดี๋ยวมึงกับกูเดี๋ยวตบกันเดี๋ยวตบกันเดี๋ยวกูตบมึงเองเดี๋ยวมึงก็ตบกูมาเดี๋ยวเราไฟกันเอง แต่ตอนนี้ประเทศเรากำลังมีภาวะที่อีกแมเนี่ยมันบุกลุกลานเข้ามาไอ้ควาย200 เมตรแล้ว200 เมตรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลุกไปลุกมาถ้าเกิดมึงย่ำใจ แล้วมึงไม่ปรามอะไรมันเลย มึงไม่ปิดบ่อนคาสิโนมันไม่ปิดชายแดนมัน เดี๋ยวมันก็ต้องลุกมานั่งบนหัวพ่อมึงไงเซ มึงเข้าใจไหมประชาชนคนไทยแหมพวกโลกสวย มนุษยชาติ แม่การสนับสนุนทหารเท่ากับเป็นการสนับสนุนสงครามสงครามพ่อมึงนะเซ การสนับสนุนทหารการสนับสนุนกองทัพที่เขาอยู่แนวหน้าจะขาขาดแขนขาดยังไม่รู้เลย จะเป็นตุยยังไงยังไม่รู้เลย ลูกเมียเขาอยู่ข้างหลังเนี่ยผัวเนี่ยจะเป็นตุยยังไงยังไม่รู้เลย มึงเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นการสนับสนุนทหารคือการสร้างความสามัคคีในหมู่มวลชนมนุษยชาติในมวลชนไทยของเราขณะเดียวกันเนี่ยไม่เท่ากับการสนับสนุนสงครามอู้อีควาย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมึงหยุดเรื่องอื่นก่อน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีข้าวถุงแกงถุงอะไรต่างๆ อยากจะสนับสนุนอยากจะช่วย ไอเราเนี่ยไม่ได้เป็นเสี่ยงตุย เราไม่ได้เสี่ยงตุย เราก็เป็นทับหลังทับหลังทับหลัง มึงเข้าใจคำว่าทับหลังไหมไม่ใช่ทับหลัง ทับหลังนาลาย มึงเข้าใจคำว่าทับหลังหรือเปล่า ทับหน้าเขาไปแล้ว แต่ทับหลังอย่างพวกเราเนี่ย มึงก็นั่งและอย่าสร้างปัญหาให้ชาติ และมึงกับกูตอนนี้เนี่ยต้องหยุดตีกันแล้วก็สามัคคีกันก่อนอีควายไอ้เรื่องอีทักษิณแซ่อวยหาเหวอะไรพวกนี้มึงไม่ต้องยุ่งกับชีวิตมัน ปล่อยมันไป แต่ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวกระบวนการยุติธรรมจัดการมันเอง แต่ตอนนี้มึงกับกูเนี่ยเสื้อแดงอีพวกเสื้อแดงมึงฟัง มึงฟัง มึงหยุดมึงหยุดเสือกไอ้สตลก่อนปล่อยมันชะตาชีวิตมันจะตกระกำลำเหวอะไรกับเรื่องของมัน อีเตี้ยหมาตื่นลูกสาวมันก็เหมือนกันมึงหยุดก่อนแต่ตอนนี้มึงกับกูเนี่ยต้อง เป็นทัพหลังที่ดีสามัคคีกันในชาติมึงเข้าใจไหมไอ้ควาย กูเหนื่อยจริงๆเลยกูตื่นมาแล้วกูต้องมานั่งพูดให้พวกมึงฟังเนี่ยฮะอีเสื้อแดงมึงนี่เสี้ยมจังเลยและไอ้พวกเนี่ยทั้งหลายทั้งแหล่อะไรกันมึงเข้าใจไหม เออมึงอะไรกันเนี่ยนักวิชาการเสื้อส้มเนี่ยมึงอะไรกัน โลกสวยอีโลกสวยอีโลกสวยมา ให้เขมรครองเมืองมึงก่อนไหมเล่าฮะให้เขมรเนี่ยบุกมาถึงวัดพระแก้วก่อนไหมมึงถึงจะตื่นน่ะแม่อีนี่เป็นประชากรที่มึงไม่รู้จักคุณค่าของแผ่นดินประเทศชาติบ้างเลยแม่อีเสื้อส้มมึงหยุดพูดได้แล้วไอ้ควายพวกนี้นี่แม่ มึงจะรู้จักสำนึกสำเนียกไหมมึงเนี่ยเป็นไต้หวันมาจากไหนแต่พ่อแต่แม่มาเนี่ยเป็นไต้หวันมาจากไหนมึงมานั่งซุกหัวอยู่บนแผ่นดินกูแถมยังไปลอบเอาที่ดินป่าที่ดินวัดที่ดินอะไรต่างๆเป็นของมึงมึงจะรู้ไหมผืนแผ่นดินตารางนิ้วเดียวเนี่ย ต่างชาติลุกลานไม่ได้ควาย